หย่าร้างยังไงคะ
หย่าแล้วอ่ะ
แป้งยังไง
ค่ะ ก็เป็นไปตามอย่างที่ข่าวพูดถึงนะคะ ก็
อ่าฮะ
ก็แยกทางกันมาสักพักแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะจดทะเบียนหย่าเอ่อเรียบร้อยหลังวันเกิดแป้งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แยกกันสาเหตุ
สาเหตุที่คนอยากรู้อะค่ะ สาเหตุการหย่า
สาเหตุที่คนอยากรู้ก็อย่างที่เขาได้พูดไปอะค่ะว่าพอเราได้แต่งงานกันมาสักสองปีครึ่งเราก็พบว่าทัศนชีวิต ทัศนคติชีวิตของเราไม่ตรงกัน แล้วก็วิถีชีวิตของเราไม่ตรงกัน วิธีการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน แล้วก็จุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เราก็เลยสองคนก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่าโอเคเราแยกทางกัน และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันน่าจะดีกว่า
เป็นเพราะว่าผู้ชายชอบแบบว่าอยู่บ้านแบบไม่ค่อยแบบปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ป่ะคะแต่ว่าเราแบบติดเพื่อนติดถ่ายงานละครอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวอะค่ะ เพราะว่าจริงๆคือคือเราไม่ใช่ติดปาร์ตี้แต่ว่าเราเป็นคนชอบทำงานแล้วคือทุกวันเราก็เราเราทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็เออคือวิถีชีวิตมันไม่เหมือนกันมากกว่า แล้วก็คือสิ่งที่เขา enjoy กับสิ่งที่เรา enjoy มันไม่ตรงกัน แล้วเวลาอยู่ด้วยกันมันก็ทำให้เราสองคนอึดอัด แล้วก็ไม่มีความสุข เราก็เลยคิดว่าโอเค เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลิกกันด้วยดี แล้วก็ใช้ชีวิตต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองน่าจะมีความสุขกว่า
อีกสาเหตุหนึ่งเรื่องลูกค่ะ เรื่องลูกที่
เรื่องลูกเหรอคะ
ไม่ยอมมีสักทีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนยังจูนกันไม่ได้ มันก็เลยทำให้เรายังไม่พร้อมที่เราจะมีลูก ถามว่าครอบครัวเขากดดันไหม เขาก็อยากมีแต่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไร แต่คืออันเนี้ยประเด็นนี้มันอยู่ที่เราสองคนที่เราเข้ากันไม่ได้มากกว่าค่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับลูก
แป้งจ๋าแต่หลายคนก็สงสัยว่าไลฟ์สไตล์ไม่เข้ากันไม่ได้เพราะว่าก่อนจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็เรียนรู้กันมาสักพักแล้วก่อนจะมาแต่งงานกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงเข้ากันไม่ได้
ก็หลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานชีวิตมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คือพอเราได้ไม่ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันจริงๆมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เหมือนแฟนกันที่เราแบบคบกันไปมาหาสู่กันทั่วไปอะไรเงี้ย พอเราได้มาใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆแล้วมันก็มีมันก็มีหลายประเด็นที่บางทีเราชอบเขาไม่ชอบเขาชอบเราไม่ชอบแล้วมันเข้ากันไม่ได้อืม
เหมือนเหมือนเราไม่ยอมไม่ยอมอ่อนเขาเหมือนแบบเขาอยากให้เราอยู่บ้านบ้างแต่เราก็จะทำแต่งานอะไร
ไม่อะค่ะ คือจริงๆแล้วคือมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเข้าใจไม่ตรงกัน
อืม
อย่างเราก็เข้าใจเขาได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่ได้เข้าใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลยทำให้เหมือนพอมันไม่เข้าใจกันมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็อยู่ด้วยความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าก่อนที่จะหย่าเราทะเลาะกันมาแบบว่าตั้งช่วงก่อนปลายปีอะไรเงี้ยทะเลาะบ่อย
อืมคือทะทะเลาะกันบ่อยไหมคะก่อนเออก่อนตัดสิน
คือ
มากทุกวัน
ใจ
จริงๆแล้วมีปัญหากันค่อนข้างนาน
อะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็มีเราก็พยายามปรับพยายามจูนให้เหมือนพูดคุยกันมาหลายหนนะคะ แต่คือทีนี้พอท้ายที่สุดแล้วคือพอมันมันมันมาถึงระยะเวลาที่มันคิดว่าเออมันคุยมันมันพูดกันมาจนหมดแล้วอะแล้วมันจูนกันไม่ลงตัวยังไงก็ตามคือเราก็คิดว่าโอเคถ้างั้นมันก็เราก็ตัดสินใจร่วมกันว่าโอเค
ปัญหาก่อตัวมานานแค่ไหนแล้วคะพี่แป้ง
ก็นานประมาณนึงค่ะ
ค่ะแต่
เห็นบอกว่าเรา hurt มากถึงแบบพาเพื่อนไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นปีได้ไหมคะ
คือตอนนี้แข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ แต่ช่วงอ่อนแอมันก็มีอะเนาะก็คนเราเคยมีมีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆออกมาอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
มันมันมันก็ต้องได้กำลังใจจากเพื่อนอะเพราะว่าแป้งก็ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ทุกวัน
แต่ แต่คือแป้งเป็นคนขอ
ขอ
หย่า
ไม่ค่ะก็ตกลงตกลงร่วมกันคุยกัน
หย่าก่อน
แป้งจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้มีใครเหนี่ยวรั้งไว้บ้างไหมครับ
แล้วเห็นว่าสิ
คือเขาก็พูดกันทั้งสองฝ่ายค่ะแต่ว่าเรื่องประเด็นการแยกทางกันครั้งนี้คือทางคุณพ่อคุณแม่ของแป้งก็รับรู้และทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็รับรู้แล้วก็ ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวเขาที่ระยะระยะเวลาสองปีครึ่งที่ผ่านมาเขาให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลเรามาอย่างดีถึง
อีก
อีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้ค่ะเรื่องมือที่สามมีเกี่ยวไหมคะ
มือที่สามไม่มีค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะดูเป็นละครนิดนึงเขาบอกว่าเนื่องจากแบบอารมณ์แบบว่า แม่สามีกับลูกสะใภ้ค่อนข้างเออ
ไม่ถูกกัน
มีการเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ไปเก้าเจ้ากี้เจ้าการหลายอย่างจริงไหม
คือเรื่องนี้ขอเน้นว่าเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นอืม
อืมแล้วเรื่องสินสมรสนะครับผม
เห็น เห็นบอ
เรื่อง
การแบ่งกันยังไง
กว่าเราจะถือเห็นบอกว่าเราจะคืนให้อะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องสินสมรสคุณพ่อคุณแม่เขาก็น่ารักกันนะคะเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคืนแต่ว่าอันนี้ขอเป็นข้อตกลงของแป้งและสามีอดีตสามีดีกว่าว่าแบบเออเราจะจัดแจงอะไรยังไงก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันเนาะขอไม่พูดถึง
แต่ที่ข่าวบอกว่าเราจะคืนให้หมดนี่ไม่จริงใช่ไหมคะ
อันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันค่ะอืม
อืม
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะพี่แป้ง
ดีขึ้นค่ะ
อืม
อืม
คือ
ช่วงแรกๆเหมือนมันไม่ชินอะ <laughs> มันแบบเออเหมือนมันไม่ชินมากกว่าจากที่เคยมีแบบเคยมีคนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยพอออกมาใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆมันก็
อืม
มันก็ <laughs> มันมันก็มันก็ใช้เวลาอืม
ค่ะ คือหลังจากเออหลังเออติดต่อกันอยู่ไหมคะ
ก็คือเนื่องจากว่าก็ยังมีสุนัขอยู่ที่บ้านเขาบางทีเราก็ไปรับมาเลี้ยงอะค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เลิกกันด้วยการทะเลาะเบาะแว้งอะไรที่มันรุนแรงฉะนั้นเราก็ยังคุยกันได้อยู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนับจากนี้ไปก็ยังหวังดีกับเขาก็อยากให้เขาเอ่อมีอนาคตที่มีความสุขแล้วก็ขอขอให้เขาได้เจอแต่สิ่งดีๆอืม
หลายคนก็เสียดาย
อะไรนะคะ
เสียดายความรักของเราอะไรเงี้ยค่ะ
เออคุณหญิงในอนาคตอะไรเงี้ย
อะไรนะคะเสียดายเหรอคะ
คุณหญิงคุณหญิงในอนาคต
อุ๊ย
อะไรเงี้ย
ว่าที่คุณหญิง
อ๋อก็ ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วอะเนาะก็ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปอะ
อืม
พี่แป้งอย่างตอนแรกที่แยกทางออกมาคือคิดไหมคะว่าแบบมันจะตกลงด้วยการหย่าอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพยายาม
มา เออ
คือก็อย่างที่บอกว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาเราได้พยายามหลายวิธีแล้วล่ะจนวิธีสุดท้ายเราคิดว่าโอเคเราลองแบบแยกกันอยู่สักพักดีกว่าว่าแบบเออแยกกันอยู่แล้วมันจะมันจะเป็นยังไงกับเขาและเราแต่คือพอเราได้มีเวลาได้มาไตร่ตรองนึกคิดอะไรอะไรแล้วเราก็คิดว่าโอเคทางออกนี้คงเป็นทางออกที่ดีสำหรับเราทั้งสองคน
อย่างเพื่อนๆในวงการล่ะครับมีใครมาให้กำลังใจหรือว่ามาช่วยไกล่เกลี่ยอะไรบ้างไหมครับ
อืม
ก็จริงๆแป้งจะปรึกษาพี่วุ้นตลอดนะคะเพราะพี่วุ้นค่อนข้างโตเป็นผู้ใหญ่เวลาเรามีปัญหาอะไรคือหนึ่งเราก็ไม่ได้มีใครให้เราพูดเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแป้งก็ปรึกษาพี่วุ้นตลอดพี่วุ้นก็เป็น เป็นพี่ที่น่ารักก็คอยอยู่ข้างๆตลอด
โอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมคะเพราะว่าหลายๆคนอยากเห็น
ก็ <laughs> อนาคตอะเนาะแป้งตอบไม่ได้แต่ว่าณวันนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
แต่เมื่อตัดสินใจหย่าแล้วแสดงว่าก็ค่อนข้างเด็ดขาดเหมือนกันกับการที่จะ คงไม่เริ่มใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้อยากเริ่มใหม่กับใครยังไม่พร้อมจริงๆ
อืม
เห็นว่าเดี๋ยวจะไปนิวยอร์กกับพี่วุ้น
พี่พี่วุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่รู้ว่า <laughs> มันจะมีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้เราก็เราก็ plan ตัวเองนิดนึงว่าให้เวลาตัวเองไปพักใจไปพักผ่อน
อืม
ไปอยู่นาน
อืม
เรียกว่าพักใจเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พักไม่เชิงพักใจแต่เหมือนเราแบบเราอยู่ในแบบบรรยากาศอย่างนี้ทุกวันทุกวันมันก็เครียดอะเนาะก็แบบขอขอขอไปแบบขอไป ขอไปพักผ่อนนิดนึงอืม
จะไปอยู่นานเท่าไหร่นะ
อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะอืม
คือจากนี้ไปเขาให้โฟ คือเป็นเรื่องของเรา สอง คนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วนะ
ใช่ค่ะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย อืม
ค่ะ
พี่แป้งคะแล้วถ้าไม่มีกระแสข่าวออกมาจะปิดข่าวนี้ไปนานแค่ไหน
คือจริง ๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดอะนะคะ แต่บังเอิญไม่มีใครถาม เราก็ไม่รู้ว่าเรา เออ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ <tsk> อยู่ดีๆจะให้ออกมาแล้วบอกว่า เอ้ย ขอโทษนะคะ แยกทางกันแล้ว มันก็ไม่ใช่ คือ
อา
เจอไหม
คือหนึ่งเราก็ให้เกียรติครอบครัวเขาด้วย เราก็แบบไม่ได้อยากทำให้มันเอิกเกริก
อืม
ไม่ได้อยากทำให้มันแบบเป็นการแถลงข่าวอะไรที่มันครึกโครม
อืม
จดทะเบียนหย่าจริงๆมันประมาณกลางเดือนใช่ไหมคะ
อืม หลังวันเกิดค่ะ หลัง หลังจากที่
ประมาณ
แป้งกลับมาสิบห้า จำวันที่ เอ่อ จำวันที่ไม่ได้ประมาณยี่สิบเท่าไหร่ไม่แน่ใจค่ะ ช่วงนั้นเดือน
กุมภา
คือต่าง ต่างคนต่างนัด
กุมภาค่ะ
แล้วก็ไปเจอกันที่นั่น แล้วก็
ใช่ ไม่ค่ะ ไม่ได้ต่างคนต่างนัดค่ะ คือเอาว่างอะค่ะ ใครว่างตอนไหนก็ไปตอนนั้นเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ได้ไปจดพร้อมกัน
ไม่
แล้ว
อืม
เออ ก่อนหน้านี้มี
ประมาณ ประมาณเดือนสองเดือนนะคะ
ประมาณช่วงต้นปีแยกกันอยู่แล้วกุมภา
ก่อนก่อน
ใช่
จดทะเบียนหย่า
หน้านี้แบบทางครอบ ครอบครัวทั้ง สอง ฝ่ายแบบว่า แบบให้มาคุยกันอีกรอบไหมเออ
มีไกล่เกลี่ยมีอะไรเงี้ย
แบบ
มันก็ต้องมีมันก็ต้องผ่านมันก็ต้องผ่าน
มันขนาดนั้นเลยเหรอลูก อะไรอย่างเงี้ย
process พวกนี้อยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกว่าทางครอบครัวเขาก็เห็นปัญหามาตั้งแต่ต้นว่ามันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีเมื่อ
อืม อืม
สองสาม เดือนที่ผ่านมา เขาก็เห็นว่าแบบโอเค
อืม
มันไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนเขาก็เห็นความเป็นไปอะเนาะ
อา
แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรหรือเรา เรารู้สึกอะไร คือเราก็ปรึกษาพ่อแม่ตัวเองตลอด แล้วเราก็ เราก็เหมือนเวลามีปัญหาอะไรมันก็คุยกับเขาอะ เขาก็บอกว่าโอเคก็เขาก็ถ้าเกิดว่าลูกไม่มีความสุข หรือว่าถ้าลูกคิดว่าทางนี้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดยังไงเขาก็ เขาก็ support เรา
เสียดายเวลาไหมคะ
ไม่ได้เสียดายเวลาหรอกค่ะ อย่างน้อยก็ได้ <chuckles> ก็ได้ ก็ได้เรียนรู้คนหนึ่งคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันมา อืม
อืม
อยากจะแก้หรืออยากจะบอกอะไรไหมคะ
ย้อนเวลากลับไปได้ก็คงแต่งอะค่ะ เพราะว่าอย่างประสบการณ์ครั้งนี้มันก็สอน มันทำให้แป้งโตขึ้นเยอะมาก พอสมควร
อืม
มันไม่ใช่ว่าแบบ มัน มันไม่ได้เหมือนแฟนกันสมัยวัยรุ่นที่รักและเลิกอะ แต่คือจากประสบการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้แป้งแข็งแรงขึ้นเยอะมาก
ค่ะ อืม
หลังจากนี้ขอทำงานก่อน
<chuckles> หลังจากนี้ขอแบบโฟกัสที่งานอย่างเดียวเลย
เจอกัน ต่อไปเจอกันได้ไหมคะ?
เจอได้ค่ะ
พี่แป้งจะกลัวการแต่งงานไปเลยไหม
<chuckles> ก็ไม่ได้คิดว่า <chuckles> ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ